哎，ต่อเลยต่อเลย嗯
เอาหน่อย
我我是
大家好。
大家好，我是มิสทีนไส้เหมย
ไทยไทยไทยเหมือน
ไท 大家好，我是มิสทีนไทเหมยซิงทุยกวนวอ
โอ้
嗯，很有看哦，เก่งมาก
ครับ
ได้ดิ
啊，有没有像我们在学英文或者泰语时候的感觉哈？OK，好。那我们今天的话呢，和大家说一下，我们直播间是会有延迟，所以大家有什么想说的话可以打起来啊，到时候我看到了会让告诉他们看一下啊。然后我们今天直播间呢是会送出9张签名照和3张拍立得的，只要你们参与我们的活动都可以免费送，而且大家呢点一下上面的关注，然后领取10元无门槛优惠券哈。所以的话呢，我们下单之前先要怎么关注领券？OK，好，我们今天刚才学了中文，我们还有一些中文要教他们，为什么？因为来到 Miss Teen 学中文是传统。OK，มา Miss Teen ต้องเรียนภาษาจีนแล้วแน่
ได้ครับ
ได้ครับก่อนอื่นเลย
อืม OK OK，
การจินแปลว่าอะไรนะ
赶紧
อยากรู้มันแปลว่าอะไร
อ๋ออย่ารู้ใช่ไหมคะ
อยากรู้อยากรู้
อ๋อให้我ตอบได้ไหมคะ
ซื้อเลย
ไม่ใช่
ไหมคะไม่ใช่ 赶紧ค่ะอะไร
อ่า เร็ว
เอ้
ใช่เหรอ
ยถูกเร็วๆเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ你怎么知道赶紧是什么
ๆมันตามซึมซับมาเรื่อยๆฮะใช่ฮะ
อ๋อใครพูดบ่ใครพูดอ่ะใครพูดคำเนี้ย
ก็มาไลฟ์กับพี่ครั้งก่อนเนี่ยแหละ
ก็มีการจินนะ
<laughs> ก็มีบ้างก็เจอ
การจิน
อืม
กันบ้าง
เอ้ยพี่ไม่ได้พูดไม่ได้พูดแต่我推他没有没有啊啊好的好的那我们来学第一个词哈ก็คือคำนี้น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละฉันรักผมรักพวกคุณภาษาจีนเรียกว่าอะไรอืม
ผมรักพวกคุณ
我爱你们
我我爱你们
เอ้ยเก่ง
ใช่ไหม
พูดพร้อมกันได้ไหม一起说好不好
ได้ มา
หนึ่งสองสาม
我爱你们
我爱你们
啊我爱你们 OK 听到了吗大家我爱你们 OK ต่อมานะคะ这个夏天
这个夏天
这个夏天
แปลว่า
แปลว่า什么意思呢
อ่ะ
嗯
เอา
啊
เชิญ
เชิญ
เจอเกอร์เนี่ยบอกว่านี่
อืมนี่
นี่
อืม
คือ
นี่คือ
ซาเทียนก็คือเป็นเทียนที่จุดไฟ
อืม
เนี่ยเราไปมุกภาษาอีกแล้วอ่ะเราไปภาษาเขาไม่เก็ตไงเข้าใจไหม
他把这个夏天啊用泰语解释了啊。
ไม่รู้
ซ่อนเงื่อนอ่ะ
嗯，OK，夏天คือ summer ฤดู
อ่
นั่นไง
ร้อน
า
夏天 summer 啊
这个
夏天
เจอเกอซาเทียน
ฤดูร้อนนี้
这个ฤดูร้อนนี้โอเค
นี้
OK 和我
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 一起吧
一起
一起吧
吧
嗯这个夏天
这个
这个夏天
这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 
嗯这
โอ้กลับละ
他说我要回家了，真的是。
这个
这个
嗯
อืมไปเก่งอีกแล้วเนี่ยเจ้าของเขายังนั่งอยู่นี่เขาไม่ขัดอะไรเลย
这มันต้องเป๊ะมันต้องเป๊ะ
哦，他们说一定要说的非常好啊！这个夏天，
พูดต้องเป๊ะ 这个
哎哎，怎么学不来？再来一遍，慢慢的啊，ช้าๆนะคะ
这个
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 夏天
夏天
和我
和我
一起吧。
一起吧
ก็คือฤดูร้อนนี้อยู่กับผมเถอะ
อ่ะพูดพูดพูดเอา
这个夏天和我一起吧。
โอ้
โอ้โอ้โอ้ให้คะแนน100คะแนนอ๋อ100分。
เน้นเร็วไว้ก่อน
เดี๋ยวก็ถูกเหรอ
先说的快一点，对不对？
เน้นเร็วไว้ก่อน
再说啊。OK，你来哈。
ขออีกรอบดิ
他说你再来一遍。
这个夏天和我一起吧。
ไม่เหมือนแล้วเนอะจริงๆ说的不像了，管他了啊。OK，那แบบเร็วๆนะ这个夏天和我一起吧。嗯。
这个夏天我们一起吗？
จื้อ จื้อ
เฮ้ยโอเคอันนี้โอเควันนี้我们可能今天整个都是中文课堂，这句话就过去了啊。OK，他们你ผ่านไปเถอะ嗯，下一句，
这个话天
夏
夏天。
夏天
夏天
อะไรนี่มั้ง
姐妹们，像不像你们学中一号产品啊？在1号链接小黄帽防晒，请我们的后台辛苦谈一下我们的链接啊。今天 OK，เราโชว์ให้แฟนคลับดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ这是我们的小黄帽防晒，是大包装啊，60毫升，看到没有？而且我们是买一送一，然后再送您什么两片两张卸妆巾和两个光子面膜。所以呢，大家要先点左上角的关注，领优惠券，然后再买是6件到手啊，6件啊，只要149。这个小黄帽呢是全新升级的小黄帽，它在老版的基础上进行了很多的升级，防晒指数50+、PA+++，防晒强的同时还添加了很多的养肤成分，使用起来非常的温和，不刺激，各种皮肤都可以用。重点呢是加入了麦克隔离技术，是真正的做到了雾化结合的防晒，而且通过检测呢有很强的防晒防黑的一个防晒伤、防晒黑的一个能力。那我们来试用一下啊，OK，เรามาทดลองนี้เลยนะคะ
มาทำไม
มาฮะ
วิธีสอนให้แฟนคลับนะคะ
ได้ครับ
หนึ่งเราต้องบีบเยอะขนาดไหน一开始我们让他们教一下大家，我们要挤多大的防晒霜，多少防晒霜才有效啊？
ได้ครับผม ก็จะประมาณนี้ประมาณแบบบีบไปปุ๊บก็กลมๆประมาณนี้อ่ะ
嗯
ตามหลักเหรอ ใช่
ใช่
嗯嗯，
ไหม
ตามหลักแล้วเดี๋ยวจะแบบ
ค่ะ
เขาบอกว่าต้อง
แล้วแต่คนแบบไอ้นี่ดีกว่าแต่ว่าก็ประมาณนี้
อ่า ใช่我们的贤贤说只要这么多就可以了แล้ว沃沃了ค่ะน่าจะต้องใหญ่เยอะกว่านี้นะใช่ค่ะ
ใหญ่ครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าต้องบีบเท่าเหรียญ
嗯ถูกต้อง
10 บาทใช่ไหม
ค่ะ
นี่ไงบีบบีบแล้วเรา
我们问问说还是要再大一点啊。
ก็วาดเป็น feel กลัวหมด
嗯，但ขอให้แฟนคลับดูหน่อยนี้
อ๋อ
<laughs> 当然你们看一定要有一个硬币大小的才够用整张脸哦。แต่ว่าเราสองคนหน้าเล็กใช่ไหมอาจจะไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ถูกไหม
อ่าครับ
ใช่ฮะ
他们两个脸很小啊，对，有可能用不到这么大啊，开玩笑啊。แล้ววิธีทาของเราคือยังไงอะคะ
ขอบคุณมากครับ
ก็คือปาดไปเลย
怎么擦呢？
ปึ๊บ
直接擦，哎，
แต่ติดแหวนเงี้ยไปเกทาแล้วแดงเลย
他说
ขูดเนี่ยแหวนขูด
这个，他说刚才他的这个手上的戒指啊，擦到他的手了，好痛哦。
ก็ทาฟืบ
好啊，OK，这样直接擦，เราต้องนวดไหม
ฟืบ ไม่ต้องนวดก็ได้ครับ
ไม่ครับทาไปเลยฮะ
不用去这个打圈圈啊，你直接擦就行了。
เนี่ยเรียบร้อยซึมแล้วครับ
看เร็วไหม 大家看一下，已经是吸收了啊，吸收了。รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่รู้สึกเหนอะครับ
嗯，不没有什么感觉啊。
แล้วก็ทาแล้วค่อนข้างซึมเร็วมาก
โอ้ย 一下子就成膜了。
เพราะเราไม่ต้อง เนี่ยแห้งแล้วเนี่ย
哎，已经干掉了，啊，干掉了。OK，เราจับของเขาดูหน่อยไหมคะเป็นไงบ้าง哎，他就用指甲抠啊，他说你看，哎，都抠不下来。
เฮ้ยมันแห้งจริง คือปกติอะถ้าเกิดครีมมันไม่ซึมคือขูดแล้วมันจะ
嗯，哎，
ขาวใช่ปะ
นี่ไง
ถูกต้อง他说如果是没有成膜或者没有
แต่อันเนี้ยขูดจะแดงละ
แต่
吸收的话呢，
อันนี้แดงละ
直接这样抠上去啊，就会出来那个叫什么白白的东西，但这个没有哈。แล้วอันนี้เหนียวไหมคะ
ครับ
ไม่เหนียวไงครับ
ไม่เหนียวครับ
嗯，它粘吗？不粘。
no test ไหมเรามา
มันไหมคะ
test กันไหม
ได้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  test ยังไงคะ
test เลยไหม
อืมอันนี้ก็ได้อืม 我们来测试一下。
นี่ไงเราทิชชู่ถ้าเกิดมันเหนียวแล้วมันก็จะติดใช่ป่ะ
如果油的话，它会粘在上面。
แล้วมันก็จะแบบ ถ้าเกิดเราแตะปุ๊บมันก็จะ
哦，你看，
ถ้าเหนียวมันก็จะอยู่อย่างนี้
你看，ค่ะ如果油的话会粘在上面的啊，大家来看一下它油不油？嗯，
ฮะ อ่ะลองดูลองดู
来试一下，
นี่ติดไว้แล้วติดไว้แล้วนะ
大家看我放上去了啊，看到，咦，有
อ่า
完全不会粘，
อ่ะครีมกันแดดท
嗯
ี่ยังไง
嗯，
ฟืบ
看到没有，完全不粘，哎，大家这个，
เฮ้ย
哎，变魔术哎！
เอาไปอีกอันหนึ่งไปอีกอันหนึ่ง
这个再来看一下，如果再给你个变个魔术啊，就是直接它那个不黏腻到什么情况，直接只会消失，给你们看啊，看到没有？看到没有？我现在给它试一下啊，试一下，看到没有？哇！
ไปหล่อซะแล้วไปเท่ซะแล้ว
เคยเห็นคลิปคู่หูมายากลปะ
就是大家觉得怎么样？这个魔术啊？
ไอ้ที่รับอีกตัวหนึ่งอะ
OK，好的，那大家的话呢，就是去看一下啊，在1号链接，大家一定要关注，然后再去点，好不好？我们这个的话呢，它是60毫升，OK，จริงๆอันนี้ก็ใหญ่กว่าปกตินะ เพราะว่าบางอัน 30 อันนี้60
อืม ครับผม
ml ใหญ่กว่า 这个要大一点，这是大瓶装，是60毫升。平常的话我们没有那么大啊，就是买一送一，还要送你2个卸妆巾，2个光子面膜啊，是6件啊，你买一个到6件，只要149。你们要怎么样？先关注，然后呢领优惠券再进行购买。活动是有限的哦，就是不是说大家都能抢到啊，也要抢到哦。好，接下来的话呢，我们来下一个啊，เราต่อมาเลยค่ะมาถึงสินค้านี้อันนี้คืออะไรคะรู้ไหมคะ这是什么呀？
อืม
สเปรย์ครับสเปรย์กันแดด
สเปร ย์กันแดดใช่นะ
เป็นแบบ body spray
ค่ะ
body spray ฮะ
身体防晒
ตัวนี้แบบทาตัวนะครับ
OK，这是擦身上的，给大家看一下哈。
ต้องเพิ่งเหิมเหรอ
这个 Miss 呢，我们除了这爆款小黄帽以外，我们还有款非常的便于携带的防晒，好处呢是可以随时补充这个防晒能量，可以让我们的肌肤在持续在一个防晒的状态。这是我们的防晒喷雾啊，大家喜欢就是让你来试还是我们窝窝来试，大家都可以打出来啊。而且呢，这个我给大家介绍一下，它是我们的 PSF 50+啊，足够的量可以12.5个小时持续在线的隔离 UVB，防止我们肌肤晒红晒伤，有效减少光老化，而且呢是
ผมจะไม่ปล่อยให้ของดีๆแบบนี้หลุดมือหรอก
ดูบ่อยอะเรา
3 秒成膜，防水防晒不粘，你也可以随时喷。
คอนเทนต์บ้านเขาเยอะ
เอามาทดลองนิดนึงนะคะ 来
ครับผม
ได้ครับ
试一试。哎，ต้องยังไงคะต้องเขย่าก่อนใช่ไหมคะ
ใช้ต้องให้เอาก่อนใช้
必须要先摇一下，
เช็คเช็คเช็คเหยาอีชา
摇
เหยา
เหยา
一下，
เหยาอีชา
เขย่า
摇一摇一摇摇一下这样子，
เหยา
เหยา
摇摇摇
นี่แล้วเราก็ลองแบบ
เราฉีด
เอ้ยติดละ
เอ๊ะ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 เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยมันเปลือง
น้ำเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงเอ๊ะเอ๊ะ有吗？有喷雾吗？
เราก็ต้องแบบห่างประมาณ20 เซน
哦，然后要离我们身体20 厘米。
เราก็จะวัด ปึ๊บปึ๊บอ่ะพอดี
<laughs> 啊，大概要这样子看一下啊，大概20厘米左右。
อ่ะนี่ห่างประมาณนี้เวลาฉีดก็ฉีด
嗯嗯嗯，ฉีดยังไงคะ
นิดหน่อยได้หน่อยฉีดแล้วเราก็แบบหมุนวนเห็นไหมมันแบบลงพอดี
啊，<laughs> 哦，要打个圆圈这样来画啊。OK，这还有窝窝ดูสิ
อ่ะวอวอฉีดโชว์ดิ
来给窝窝试一下啊，离远一点。哦，有没有？
เดี๋ยวขอวัดก่อน
有没有20厘米？来看一下啊，我们测试一下有没有20。 <laughs> 那么肥啊！好，我们一定要这个非常准确啊。然后，
อ่า
哎，แล้วน้ำเป็นยังไง
ฮะ
ละเอียดไหม
ละเอียด
ละเอียดบางเบาฮะ
น้ำออกไหม 他说你看它是非常这个轻薄的，เราไปข้างหน้าได้ไหมคะเราไปข้างหน้าแล้วก็ฉีดให้แฟนคลับดูหน่อยได้ไหมคะ
คือด้านนี้แล้ว มา
ฉีดใส่กล้องเหรอ
你到前面ใช่
วาย
ได้他要到前面去喷给你们看一下它有多么的细腻啊！给大家看一下有多么的细腻，这个，เราอาจจะฉีดข้างๆก็ได้
อ๋อ
对。
ไม่หรือเราสามารถฉีดแบบนี้ได้
อ่าเขาบอกว่า
คือสเปรย์ส่วนมากถ้าเกิดเราคว่ำเนี่ยมันจะฉีดไม่ค่อยติด
ใช่ฮะ
เอามาดูกันว่าอันนี้ฉีดติดไหม
แต่วันเนี้ย เฮ้ยเต็มที่เลยอ่ะ
อ่ะฉีดได้
ครับ
喷不出来的，但是你看我们这个
เพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดที่หลังนะครับเราก็
我们在背上
ไม่อันนี้นายก็เอาขึ้นอยู่ดิแบบเสื้อป้าส้ม <laughs> นี่มันอย่างนี้ได้เออมันฉีดด้านหลังแบบก็คืออย่างเงี้ย
ใช่
โอเคสนุกไหม
สนุกอะเปลืองของเขาด้วย
สนุกแล้วแหละ
好，然后的话呢，想跟大家说一下，我们建议是1到2小时喷一次啊。如果你没有试过呢，你在手臂内侧试试，不舒服再来用啊。
ไดไอ สโมก
啊，不，没有不舒服再用，我说错了啊。就现在的话呢，我想问一下他们，一般他们如果用这个的话是什么时候用？อยากจะถามว่าเวลาไหนที่เราออกไปข้างนอกเราจะใช้สเปรย์คะ
ผมว่าเวลา
什么时候我们用呢？
ทุกเวลาครับ
ทุกเวลาไอ้啥个时候都用กลางคืน
กลางคืนอาจจะไม่
我们晚上就是
อาจ
กลาง
用不用？
จะไม่
คืนอาจจะไม่ต้องแบบช่วงที่ออกไปเจอแดดละกัน
啊，要出去晒太阳，嗯。
อาจจะแบบระหว่างวันครับแบบเราอาจจะแบบไม่มีเวลา ทาแต่แบบนี้มันเร็วกว่าก็เลยฉีด
อ่ะ พกง่ายด้วยนะขวดไม่ได้ใหญ่มากสามารถพกใส่กระเป๋าระหว่างวันไว้2-3
อืม ครับ
ชั่วโมงแบบทาตอนเช้าเสร็จปุ๊บอ่ะเติมได้เพราะว่าแบบ
ใช่ครับเติม
ใช่ค่ะ
ตอนเที่ยงหัวแดดแรงมากอยู่บนหัวเราก็ไป20 เซนนะต้อง20 เซนแล้วก็ฟึดฟึดอ่ะแล้วก็เติมได้
ค่ะขอแปลให้หน่อยนะคะ
เอาเลยครับ
<laughs> 我们刚才问问说它的话呢，就是觉得这个东西呢，就是我们平常如果是出去要擦身上这样大面积的皮肤擦的时候呢，就适合用这个。那我们的行先说这个呢，拿出去非常容易拿出去啊。然后呢，
พยักหน้าคือรู้
这个在20米的这个距离，20厘米啊，然后喷它
อาจจะ ไม่ละเอียดเท่าที่เราพูดแต่ว่า
大概2、3个小时喷一次啊，真的很方便。OK，那大家呢？你们是什么时候会用呢？你们可以用一下，打出来啊，我念给他们听，就是你们什么时候会用防晒喷雾哈？这款防晒喷雾，เราโชว์ให้แฟนคลับดูหน่อยนะ然后接下来我们玩个游戏，เรามาเล่นเกมต่อนะคะ
ถือว่าใช้ได้ ได้ครับ
ได้ครับ
เราเก่งวาดรูปไหม
โอ้ย
画画厉害吗
สุด
เขาเรียกว่าลีโอนาร์โด
สุดๆโอ้ย 超厉害ถ้าไม่สวยไม่ให้กลับบ้าน
ๆเมสซี่
ไม่สวยไม่กลับบ้านไม่สวยไม่กลับบ้านใช่ไหมคะโอเคค่ะใครว่าก่อนหนึ่งคนหนึ่งคนว่าอีกคนหนึ่งใคร
โอ้ย อ่า
谁先画
ผมวาดก่อนนะผมวาดก่อน
你画我猜
ได้
ได้งั้นก็ต้องจับ
จับแล้วก็
ให้ไม่ให้เขาดูนะไม่ให้เขาดูนะ
อ๋อแล้วก็เราก็ต้องวาดให้เขาทายว่าเป็นอะไร
แต่ต้องให้ใช่ค่ะแต่ต้องให้เขาหันดูนะ <laughs> 他看一下，他偷偷给我看一下他是什么。
คือแบบใครชนะครับถ้าเกิดผมทายถ้าเกิดเขาวาดแล้วผมทายถูกเขาได้คะแนนใช่ไหม
ใช่เอ้ยไม่ก็คือถ้าเราผิดเราก็ไม่มีคะแนนถ้าเราถูกเราก็มีคะแนน
แล้วถ้ามันวาดแบบ มันวาดห่วยๆมาแบบ
ไม่มีสุดความสามารถอยู่แล้วเราทำสุดความสามารถอยู่แล้ว
โอเคโอเค
เราไม่ขี้โกงอยู่แล้ว
ได้ดิ
โอเคตอนที่เราวาดเราอาจจะโชว์แฟนคลับบ้างให้แฟนคลับไทยด้วยกันนะคะ好，这个的话呢，我们先画，先画啊，然后在画的过程当中，其实我们大家都可以猜他画的是什么，然后让我们的我来猜啊，这个谁赢了谁输了都是有这个奖励和惩罚的啊。好，防晒喷雾在哪个链接？嗯，防晒喷雾在我们的2号啊，大家看一下。
อ้าวผมวาดเสร็จแล้ว
ไหน
โอ้ย画的好快，哎，โชว์ให้แฟนคลับดูหน่อยได้ไหมคะ这是什么？哎哎哎！好，เราไปข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ啊，到前面去给大家看一下他画的这个是啥。
นี่ ทำไมเธอเดาออก จริงเหรอ เดาออกแน่นอน
嗯？
เดาออกแน่
อ๋อนี่คืออะไรคะ
นี่เป็นบาสเกตบอล อันนี้ลูกบาสเกตบอล
ถือว่าถูกไหม
ถูกครับ
ตะกร้อครับ
เอ้า
อืม
บา
เราสองคนอาจจะนั่งฝั่งนี้มาหน่อยนะคะจะออกกล้องแล้วค่ะ
สเกตบอล ได้ฮะ
อ๋อจะหลุดไป
好，让他们往这边坐一点啊。OK，我们才能在正中间。好的，好，这个是
อ๋อ
เจอก็
篮球，篮球啊，大家猜对了没有？
คืออะไรนะหลานเฉียว
篮球，
หลานเฉียว
ถูกต้องโอเค
บาสเกตบอล
ได้คะแนน1คะแนนสลับนะคะสลับเอา嗯，好的，我看到了啊。
รอเลย
哎，来我们画一下啊。
บาสเกตบอล
อืม ถูก
走，
หลานฉิว
啊，我们沃沃在画的时候呢，哎，就是一会儿他给大家看，大家也可以一起来参与，好不好？我也是牙刷，我告诉他，เมื่อกี้มีคนบอกว่าคิดว่าเป็นแปรงสีฟัน <laughs> แปรงสีฟัน <laughs> 你们啊，你们
ไม่คิดว่ามองเป็นแบรนด์สีฟันตอนแรก พี่บอกเป็นหมา
เป็น
เสร็จแล้วฮะ
ฟันอ่ะโอ้ยเรามาข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ大家猜一猜这是啥
ตอบไม่ถูก
啊？给大家猜一猜。
ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
大家猜一猜这是啥？牙刷，我的错，没事，我们刚才工作人员猜成是牙刷。
เฮ้ย ไม่ใช
啊，好笑。黄色喷雾有的啊，大家
่
ไอ้นี่เลย
看一下，嗯。
ที่ตรวจคุณหมอ
เฮ้ย
หลอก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 
他说是听诊器啊。
headphone นะ headphone หูฟัง
หูฟังถูกต้องง่ายมากเลยอ่ะโอเคแต่ว่าเราวาดเก่งอ่ะโอเคต่อเลยค่ะ让我们先来画一个啊。
เอากระดาษใหม่มาจากไหน
OK，ขอดูหน่อยค่ะ
คอมาให้
อ๋อ
ออกแบบภายในเหรอ
OK，好的，我们下面先画一个啊。
แย่ละ perspective แล้ว
เป็นสไตล์ไหนอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวต้องเล็งก่อน
他说我要看一下，哎，怎么画啊？耳机，大家都在说耳机啊。เมื่อกี้คนแฟนคลับเดาเหมือนกันเขาบอกว่า耳机ก็คือหูฟัง
อ๋อ ครับผม
น่ารักจริงๆ
ถูกต้อง
<laughs> 耳机，对的，猜对了啊，大家。听诊器不是啊，不是听诊器啊，耳机。 <laughs> OK，我们看一下他画的是啥啊？我先画的是啥？OK。
เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมันต้องใช้สมาธิละ
<laughs> 有人说沃沃的裤子好看是吧？มีคนบอกว่าวันนี้沃沃แต่งตัวน่ารักจัง
อุ้ยเชียร์เชียร์ฮะ
谢谢
เชียร์เชียร์
谢谢，我真的好帅好帅好帅，รู้ไหม好帅คืออะไรหล่อมาก
โอ้ย
โอ้ย马上
好帅
好帅，
好帅
对，尤其是你画我猜，
对对
对对，一点都不谦虚，对对，超可爱啊。好的，OK，ขอดูหน่อยค่ะเราไปเอ๊ะ
อุ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
要小心点啊！啊，这是什么？大家看一看，这是什么？嗯，哎，还有话题对，哦。
เมื่อกี้จะลองเอาใหม่มันไม่ได้จริง
哦，对啊，我们有人说这是星星吗？อันนี้คืออะไรคะ这是啥？
อะไรดาวเสาร์ เอาดี
大家猜一猜这是啥？哎，还画了一个啥？嗯，画了个蜡烛吗？飞船。 <laughs> มีคนถามว่า UFO เหรอคะ
ๆเอ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอ้ยเอ้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
เอ้ย
นายเรารู้แล้ว
อ่ะ อะไรอะไร
哎，大家已经开始
อะไร
อันนี้ใช่ไหม
哎，
อันนี้อันนี้อันนี้
แล้วสองอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้มันขยายความ
อันนี้เสริม
这个是解释说明它的啊。啊，我
แฮมเบอร์เกอร์
哎哎哎，汉堡包，รู้ได้ไงอ่ะ
รู้มันแบบตอนแรกนึกว่าเป็นดาวเสาร์
开始以为是颗星星啊，
นึกว่าเป็นดาวเสาร์แต่ว่า
嗯，以为是木星啊。
เออคราวเนี้ยพอมันเป็นรูปสองที่เขาไม่เอาอ่ะมันเหมือนเป็นรอยผักอะไรอย่างเงี้ย
哦，那就看这个周边就知道是一个
แล้ว พอเขาวาดอันนี้ขวดซอสใช่ไหม
太阳。
ขวดซอสขวดซอส
哦，你好，我也รู้แล้ว他说这个是那个调料酱的瓶子啊，那个瓶子รู้ได้ไงอ่ะอืมไม่มีใครรู้เลยในเนี้ย
เนี่ยเห็นไหม
<laughs> 我们谁都没猜到啊。
ไม่เก่งละ
นี่แหละคุณต้องอย่างนี้ละ
嗯，啊，你是我的神，
อะไร
你是我的神
我ต้องพูดกับเขาใช่ไหม
เออ
你是我的神ว
我的神汉堡，汉堡。
This is Thai hamburger
这是泰国汉堡包，哎，看你们看不懂是正常的，是不是？โอเคเราสลับนะคะ
ไทยแฮมเบอร์เกอร์
เพราะว่ามันเป็นไทยแฮมเบอร์เกอร์ก็คือคนจริงเดาไม่ออกเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ใช่ไหมมันเป็นแบบมีความ
อ่ะ
เออ 所以
แตกต่าง
哎不一样不一样啊，泰国的汉堡包，嗯。
ขอลองวาดต่อให้มันเหมือน
<laughs> โอเคขอดูหน่อยค่ะเอ้ยโอเคค่ะลองวาดเลยค่ะ好，我们问完外后，先来猜啊。你一只汉堡好大的身材， <laughs> 你们都在哈哈的说汉堡包，刚才他们不是已经到前面去给大家看了吗？就是这个汉堡。อ๋อเราไปข้างหน้าอีกรอบหนึ่งให้แฟนคลับดูได้ไหมเมื่อกี้เขาบอกว่ามุมไม่ชัดอะค่ะ给你们看一下这个泰式汉堡包，再给你们看一眼啊。你是我的神，不是，是神啊！看到了吗？ <laughs> 看清楚了没有，姐妹们？泰式汉堡包旁边还有两个就是调料瓶啊。我画汉堡包也是这样的，มีคนบอกว่าเขาว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วมีคนถามว่า不是飞船吗？ไม่ใช่ UFO เหรอคะ
UFO วาดอีกแบบนึง
哦，UFO 是另外一种啊， <laughs> 啊，好น่ารักใช่ไหมโอเค灵魂画手， <laughs> 你们太过分了啊！好，嗯，把贤贤我挂小黄车。好，我跟他们说一下哈，เขาอยากจะให้สองคนให้ลิงก์เขาจะซื้อสองคนได้ไหม
อ๋อขายสองคนนี้
ได้
เอาแล้ว
挂小黄车买还两个画小黄车。哎，哎，画สวยมากอ่ะเราไปข้างหน้าให้แฟนคลับดูหน่อยได้ไหมคะ画的超漂亮啊，一看就知道是啥。但是我还觉得这个字比较难，ตอนแรกคิดว่าคำนี้น่าจะยากนิดนึงนะ
แต่เขาวาดได้ใช่ไหม
ใช่เขาว่าได้อ่ะ大家猜一猜这是啥？这是啥？
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
哎，这是啥？
หมวกกันน็อก
哎，ถูกต้อง
โอ้โหไมโครเวฟเหรอ
有人要猜，我记得有个小姐姐猜了一个是那个叫做什么？一个微波炉啊，不是微波炉，这个是什么？大家猜一下，头盔，安全的那个头盔。对的。哎，คนจริงเขาก็เข้าใจอ๋อเอ๊ะมีคนบอกว่า电饭煲อ่าหม้อหุงข้าว
โปโล
อุ้ย เห็นไหมไม่ใช่พี่เป็นคนเดียว
ไม่แต่พี่ไมโครเวฟไง
โอเค
有人说是微波炉，有人说是电饭煲。对对了啊，好的，嗯，好，那ไม่ต้องละ
อ้าว
สองคำพอเอ้ยสนุกใช่ไหมอยากเล่นต่อ
สนุกอะอยากเล่นต่อ
เนาะ
好玩啊，还想玩哦，เวลาไม่พอแล้วเออ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ถือว่าสองคนเสมอกันเนาะเออ因为他们都猜对了，那么就一起接受惩罚งั้นลงโทษทั้งสองคนเลยค่ะ
อ้าว
ก็คือเราทำท่าถ่ายรูปท่าติดต่อกัน
ครับ
ไม่ให้อยู่เลยนะคะเป็น
ได้ครับ
ถ่ายรูปคู่นะ让他们就是五连拍是不准停的啊，然后两人的五连拍，OK，พร้อมยัง
มาครับ
พร้อมฮะ
大家记得截图。嗯，ท่าแรก第一个动作
ตีเกิดตรงชั่ว
หนึ่งสองสาม
ก็ท่าแรก
อ๋อให้เราทำรัวๆคือขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
เนาะ
เหรอ
เออโอเคหนึ่งสอง
ไอ้สอง
还要看别人
หนึ่งสองเปลี่ยน
三三嗯
สองสาม
四
แล้วก็
四
ที่สี่แล้ว
四ท่าที่สี่
ไอ้สี่หนึ่งสองสาม
四对
หนึ่งสองสาม
五五五六还有ท่าที่หก
มีริ้วด้วยเหรอ
อืมมี六六คืออะไรคะ
หก
อืมโอเคทำยังไงคะกังฟูมาแล้ว武功都来了โอเคได้有没有截图？截图到了吗？โอเคน่ารักจริงๆค่ะ超可爱ค่ะ两个人ถ้าเราออกไปข้างนอกถ่ายรูปอะค่ะชอบทำท่าไหนขอให้เลียนแบบอีกคนนึงอะค่ะ就是外出拍照的时候对方常用的拍照姿势ใครก่อน
กินกัน
嗯，他想一想，嗯，想一想，嗯，大家也看一看他们猜的对不对啊？
ถ่ายรูปไง
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป，嗯，就是拍照的时候姿势。
เขาจะมีล่าสุดไงที่ไปถ่ายรูปหน้ากระจก แล้วก็
嗯，他最近他在一个镜子面前拍照
จะเก่ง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 กันกลางลำตัว
<laughs> 就是要把肚子给收紧啊。
ไม่ล่าสุด ของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้
哦，他说如果是
เขาจะเป็นส่วนตรงนี้แบบ
哦，
อาโชว์หน่อย เออ
哦，
แล้วปากเขา เนี่ยก็จะ
嘴巴是这样。
รูปไหนวะเนี่ย
拍照姿势。
ตำนานมาก
哎，ดีไหมดีไหม但是你看我的嘴巴，
ไหนวะเนี่ย
นี่
รูปไหนวะ
ไปทะเลลงทะเลอะไรเงี้ย
他说很多姿势都是这样子的。在想什么动作？我是这样搞的，看哦，我是这样子的吗？好，第一层，OK。有人把照片发过来了，
อ่ะดูปากเดี๋ยวดูปาก
ไหนไหนมาดูดิมาดูดิ
然后看一下他们刚才拍照的照片啊，然后我们让贤贤来做给大家看。
ไหนไหนยิ้มเฉยยิ้มเฉย
อยากจะให้ 贤贤
ไม่ ผมผสมกันกับอีกรูปนึง
หญิงช่วยทำหน่อยได้ไหมคะทำให้แฟนคลับดูหน่อยท่าเป็นยังไง试一下他刚才的那个动作，给大家看一下啊，是这个动作。แล้วมีปากด้วย要嘴巴也要这样子的，OK。
อันนี้พิงอันนี้พิงอันนี้พิง
อ่ะเป็นเสาให้เป็นเสาให้
看到了吗？好，来，大家3、2、1截图啊。OK，
อะไรวะเนี่ย
OK 好ต้องจบแค่นี้แล้ว
อ๋อ
แต่มีอะไรอยากจะฝากแฟนคลับจีนไหมคะนานๆทีได้เจอกันทีเนาะ
อืม
อืม
ก็ฝากแฟนคลับจีนครับก็อยากให้ดูแลสุขภาพร่างกายก่อนแล้วกันครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเรื่อยๆดีกว่า
嗯，想你们ค่ะ อืม
แบบส่งใจเชียร์อย่างนี้ไปเรื่อยๆอาจจะมีโอกาสได้เจอกัน
ค่ะเจอกันที่ไหนคะ
อืม
ที่จีนครับถ้ามีโอกาสอยากจะไปครับผม
嗯，希望大家好好的照顾自己的身体，
หรือว่ามิสทีน หรือว่ามิส
<laughs> 要好好的照顾自己。然后的话呢，
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็น
希望ค่ะ然后呢，希望我们能够尽快的能够见面啊。我说在哪儿见？他说可能在中国，也有可能是在 Mixi， 谁知道呢？是不是？嗯，OK，好，来我
ครับก็อยากขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดทั้งไลฟ์นี้เลยครับก็
啊，谢谢你们一直看我们今天的直播，嗯。
นั่นแหละ อยากให้มีความสุขที่ได้แบบมาดูเราแล้วก็ นั่นแหละดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไว้ว่างๆถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากไปเจอทุกคนนะครับ
嗯，谢谢你们今天一直看我们，一直支持我们。如果有机会的话，我们就去找你们。然后刚才贤贤说了一句，我忘了翻译啊，他说的谢谢你们一直以来对我们的支持。好，这边说爱你呢，么么哒，เขาบอกว่ารักนะ么么哒รู้จัก么么哒ไหม
เมื่อมาตา
มันเป็นเสียงจุกของภาษาจีน 么么哒จุ๊บจุ๊บ
อ๋อเหรอ
เมื่อมาตา
เมื่อตา
么么哒啊
ทำไมมันเสียงเมื่อตาได้อะ
มันน่ารักไง
อ๋อ อ่าฮะ
เมื่อมาตา
嗯，好，超级爱你们。
เมื่อตา
好的，那么让他们到前面去和大家说一个晚安，么么哒，好吗？แล้ววันนี้อยากจะให้ไปข้างหน้าแล้วก็บอกกับแฟนคลับว่า晚安ก็คือราตรี
หวาน
ฝันดี
สวัสดิ์ใช่ไหมแล้ว么么哒么么哒ไง
อัน
เมื่อมาตา
หวานอันเมื่อตา
โอเคเชิญเลยค่ะ好，大家记得截图美貌来袭。
โอเค เอาละ
มาเลย
เอาละ
3 2 1หวานอันเมื่อมาตา
หวานอันเมื่อตา ลืมมาดินี่ชื่อวอเตอร์เชน
นี่ชื่อว่าตาเชน
นี่ชื่อวอเตอร์เชน
จบแล้ว